มาไว้ตาสุดท้ายฉงชิ่งไปสนามบนภูเขา แล้วตาท้ายผมเจอด่านอย่างโหดเลย <laughs> แม่งเอ้ยตาท้ายน่ะเจอด่านโหดจะด้วยเพื่อน ผมจะเป็นคนลงคลิปสองวันหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้หลังจากเนี้ยคอนเทนต์มันอาจจะช้าไปบ้างนะครับต้องบอกก่อนแต่จริงๆคืออัดไว้แล้วล่ะแล้วค่อยทยอยลงนะครับเพราะว่าบางทีผมแบบทำงานผมไม่สามารถตัดวันหนึ่งทำได้นะอืมอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งกำลังดี เฮ้ยไม่ใช่ สองวันครั้งหนึ่งกำลังดี เพราะคอนเทนต์เดี๋ยวนี้อาจจะคอนเทนต์อาจจะไม่ค่อยได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน พอรถ
Keep the momentum going.
รถมันก็เริ่มซ้ำแล้วเนาะทุกคนรถที่เข้ามา เริ่มซ้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ ของรีวิวก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยได้เปิดด้วยคือถ้ารถมันผมไม่ชอบไม่ถูกใจผมก็จะไม่เปิดเว้ย ถ้าชอบถูกใจผมก็จะเปิดไม่เปิดเออเปิดใช่ครับ เห็นว่ามันดับง่ายนะต้องระวังคันเนี้ย จะเป็นรถฟรีที่ดีมากนะอืม เพลินอยู่นะเอาจริงๆน่ะ เพลินอยู่ครับพูดตรงเป็นรถฟรีที่ดีมากเลยนะผมใช้คำว่าดีมากเลยนะ คัน เนี้ย
We can go even faster, right?
คือมันแจกฟรีจริงๆอะ รถไม่มีมาเล่นคันนี้ได้อะต้องพูดอย่างนี้แหละ จี ที อาร์ สามสิบห้ามันต้องเติมใช่ไหม อาร์ สามสิบห้ามันต้องเติมใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้แบบ คือแจกฟรี จริงๆอ่ะ
We've got what it takes to win.
นี่ อาร์ สามสิบห้าข้างหลังผม ยังตามผมไม่ทันอ่ะ แต่ระวังดับง่ายครับต้องเลี้ยงดีๆ แต่ว่าผมจะโดนกินละทางตรงอ่ะ นี่มาละเข้ามาละ
Push on.
ผมไม่ดิฟด้วยถ้าเขาดิฟเขาพลาดโอเคผมไม่ดิฟ และผมแซงอย่าให้เขาดูตุ่นนะ อย่าให้เขาดูตุ่น โอเค เขามีเม็ดหรือเปล่านะทำไมรู้สึกความเร็วเขาไม่ไม่ได้เท่าผมเลยวะหรือไม่มีเม็ดขอเช็คหน่อยนะกันเออไม่มีเม็ดจริงด้วยก็ว่าอยู่ทำไมตามไม่ทันถ้ามีเม็ดผมโดนแซงไปแล้วนะอันนี้ไม่มีเม็ดแล้วก็อัพเต็มแต่ว่าผมอัพไม่เต็มด้วย